ผมดิ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเออนี่อะไรง่ายๆทำอะไรครับเนี่ย
ทานแตงโม เอาแตงโมมาให้ค่ะ
แตงโมท่าน
แตงโมเศรษฐีเศรษฐี
เศรษฐี
เศรษฐีเขาเอาโรงทานฉลองศรัทธาเศรษฐีอยู่
โอ้แตงโม หลวงปู่ท่านชอบแบบนี้ตัวแตงโม
โอ้ยนี่ละมาแค่นี้แหละหลวงปู่
บางคนเขาบอกว่า ง่ายง่าย
ง่ายๆ หลวงปู่แบบง่ายๆ
ง่ายง่าย
สบายๆได้ตังค์เยอะๆครับผม
ครับง่ายง่ายๆเนาะ ในมกทายก
ให้เงินไหลมากองให้ทองไหลมาเกยคาถาหลวงปู่
สถานหลวงปู่
ครับผมเหลือกินเหลือใช้ กินไม่ไหวใช้ไม่หมด
เขาว่ากินแตงโมนี่พิษหวยหรือถูกหวยครับกินแตงโม
กินแตงโมแล้วถูกหวยแน่นอนครับรวยเหลือกินเหลือใช้
ถ้ากิน <laughs> มาม่า
กินมาม่าต้องหามาเติมครับ ว่าแตงโมครับเป็นลูกใหญ่ครับ ใช่ไหมคุณกินหมดไหมแตงโมคุณกินคนเดียวไม่หมดหรอกคุณต้องเหลือกินไปเผื่อให้คนอื่นเขากินด้วยใช่ไหมเราไม่สามารถกินแตงโมคนเดียวได้หมดเพราะฉะนั้น
อ่า
รอบข้างคือบริวารที่ดีที่สุดเลี้ยงง่ายก็คือแตงโม เหลือกินเหลือใช้กินไม่ไหวใช้ไม่หมด
หลวงปู่ยังนอนกอดแตงโมเลยเห็นภาพหนึ่งเออกอดแตงโม
มันเย็นครับไม่สบายกินแตงโมหาย
หายไป
จริงผมไม่เคยกินยานะผมกินแตงโมอย่างเดียว
หายบ่
หาย
อ่า
เพราะว่าแตงโมเป็นธาตุเย็นหลวงปู่ที่เห็นว่าเวลาท่าน
อืม
กอดแตงโมมันเหมือนธาตุเย็นท่านปลุกเสกกินข้าวหลวงปู่แข็งแรงนะ
อื
ไม่เคยเจ็บไม่เคยไข้พอเรารู้เป็นโควิดแล้วก็ไปไกลๆไม่ต้องเข้า
ม อืม <laughs> คุณพี่เป็นมกทายกนี้เนาะ
ครับผม
ประจำวัด
ดูแลความเรียบร้อย
เป็นในวัด
จิตอาสา
จิตอาสาใบตึกเจียเนาะวัด
ไปทุกเทีย
มีอะไรจะประชาสัมพันธ์บอก FC บ้างไหมครับ
ข้าวน้ำ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับที่มาชมวัดหลวงปู่ชมบารมีหลวงปู่วันนี้ก็ให้ทุกท่านได้มีสุขภาพแข็งแรงเหลือกินเหลือใช้ทำอะไรก็กิจการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขกันทุกท่านครับ
ครับเดี๋ยวงานวันที่เท่าไหร่นะวัน
งานวันที่6 7 8ครับวันเกิดพระอาจารย์ก็เชิญทุกท่านนะครับมาร่วม บวช สิริมายุ
ที่วัด
ชื่อวัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจีย
อืม
สถานที่แห่งนี้ครับเหลือกินเหลือใช้ครับบ้านหลังนี้ กินไม่หมดกินไม่ไหวใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดผมใช้มา10 ปีแล้ว
ยังไม่หมดเลย
ใช้ยังไม่หมดเลย
ใช้หนี้บ่ โอ้
ไม่รู้จะกินอะไร
ใช้เงิน โอ้
ไปทางนู้นก็ กินมาทางนี้ก็กินเนี่ยอย่างที่พี่เห็นเนี่ย
อ๋อนี่เนี่ยมาแล้วเนี่ย เอ้ยโรงทานก็เยอะ
บางกทายกตัวจริงยกตั้งแต่หน้าวัดเดี๋ยวสักพักเนี่ยก็ยกอย่างท้ายวัดนะ
อันเดี๋ยวก็ไปยกอะไรยกโต๊ะ
ยกโต๊ะจัดเตรียมงานครับ
โอ้โหนี่ครับอ่ะ เห็นว่าฟันดีด้วยถูกเลขบ่อยด้วย
บ่อยครับ
อยู่กับหลวงปู่นะ
ดูนะทะเบียนผม211ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
ผมเปิดรถดูได้เลยเปิดรถผมดูได้เลย
ถูกไหม
อุปกรณ์เพียบ
ถูกไหม
ไม่ใช่รถหรอกรถ
ถูกไหมที่ผ่านมาหนึ่งเนี่ย
เพราะว่ามีแต่ของหลวงปู่ท่านให้มา
มีจริงบอก
ใช้งาน
ของหลวงปู่บอก
คนนู้นก็ให้คนนี้ก็ให้
เหรียญ
ไม่ใช่คืออุปกรณ์เวลาวัดมีเรื่องต้องใช้งาน
อ๋อ
ก็จะมีคนเอาของมาให้อย่างสมมติว่า จะเตรียมงานข้าวสารอาหารแห้งก็มีกระสอบอันนะเอากระสอบไหมเอาดิเอาไปทำอะไรบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเปิดดูในรถผมได้เลย
อ๋อ อืมไปช่วยท่านตลอดเลย
ไม่เคยให้อดเหมือนท่านว่า
อืม
ท่านต้องการใช้งานเรา
อืม
มันจะมีเหตุให้ว่าคนนู้นมาถามอันนี้ เราก็ตังหงิดใจว่าอย่างพระอาจารย์จะสั่งงานผมก็คือ
อ๋อ
จะทำให้เราเห็นได้หลายอย่าง
แล้ววันเกิดหลวงปู่นี่พระอาจารย์นี่น่าจะมาไหม845เนี่ย ดูแล้วสวยไหม เลข
548กับ948
ฮะ
548 948
อันนี้เลขฝันหรือไงวะเนี่ย
ก็พระอาจารย์อายุ48
ฮะ45 45หรือ48
48เนี่ย47อยู่อีก3 วันก็48แล้ว
อืม
5
อ่ะดูตกลง45หรือ48เนี่ย
แต่ผมว่า48อ่ะก็ 48 84ไง
ผิดหรือถูก อ๋อ 884
548มันก็ตัวเดียวกั
วันเกิดอ๋อตัวเดียวกัน
น มันไม่มีใครอายุ84
อ๋อ
ปี
ไอพี่กินแตงโมก่อนกินแตงโมถ่ายดูที่เป็นยังไงเวลากินแตงโมกินยังไงลองดูพี่ อ๋ออย่างนี้เหรอ ต้องลูบปากเช็ดปากนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันต้อง
มันชื่นใจ
มันต้องใช้ผ้าเช็ด <laughs> ต้องเช็ดตลอดเลยใช่ไหม ต้องเช็ด
ไม่ได้ผม เอาจริง
อ่ะ
ผมอยู่นี่11 ปีมาจิตอาสานะ
ครับ อืม
รอหลวงปู่ตั้งแต่หลวงปู่ไม่มีอะไร จิตอาสาผมไม่เคยอดข้าวลูกผมรักดีทุกคน
อืม จ้ะ
รถ4 คัน
อืมอันนี้เรื่องจริงนะ
จริงครับเพราะว่ารถผม
อันนี้
จู่ๆก็ได้รถมาแบบราคาถูกรถตู้คนหนึ่งก็ซื้อ 6-7 แสนผมซื้อ200,000
อืมจากหลวงปู่
มาช่วยงานหลวงปู่จากผมไม่มีอะไรเลย
อยู่กับหลวงปู่นี่ได้ตลอดเนาะพี่เนาะมันขออะไรได้หมดอย่างว่าเนาะ
ได้ตลอด ขออะไรได้
อืม
ขอให้ไหว้รับ
ไหว้รับ
ครับผมขอท่านให้ไหว้ท่านก็รับไหว้ว่าให้เองมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นื
อ ม
ท่านไม่เคยปฏิเสธครับลูกหลานใครเดือดร้อนมาช่วยได้สมใจ แต่จะช่วยด้านไหนยังไงนะ ถ้าคนคิดทันก็ดีไปถ้าคนคิดไม่ทันมันก็พูดยาก
อืม
เพราะว่าท่านแบบไม่ช่วยทางตรง ท่านออกไปแบบ ทำให้เห็น ชีวิตพลิกผัน ผมจากไม่มีอะไรเลยตอนนี้ผมมีทุกอย่าง
อ่ะเล่าให้ฟังชีวิตของพี่นิดหนึ่งสิมันเป็นยังไงที่ไปที่มาถึงตาหลวงปู่สวงมากขนาดนี้
ผมเดินตก10 ล้อ
โอ้
ไม่เป็นอะไรเลย
เดินตก10 ล้อ
เดินอยู่บนพื้น10 ล้อ แล้วก็ตกลงมา แล้วผมไม่เป็นอะไรเลย
สูงมาก
สูงแค่อก
อืม
ถ้าเป็นคุณก็เพียงตาเลยแหละ
อืม
แต่ไม่เป็นไร ท่านมาตามอ่ะผมก็เลยโทรมาหาพระอาจารย์มาบวชนะหลวงปู่ตามให้มาบวชแล้วนะ
ก็เลยบวช
ก็บวชไป19 วันที่แรกตั้งใจ9 วันไปได้19 วัน พอ19 วันพอไปทำงานได้แล้ว ทุกวันนี้ผมขับ10 ล้อ
อืม
เลิกงาน5 โมง 6 โมงเย็นผมต้องเข้าวัด
อ๋อ ไอ้ที่เปิดแตรสามชาเรื่อยๆเนี่ยของพี่ใช่เปล่าเนี่ย10
ดูนะ
ล้อ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ <laughs> มันต้องสวดมนต์
ผมจะไม่บีบแต่ผมจะเน้นสวดมนต์
เออต้องสวดมนต์ เออต้องสวดมนต์อืม
ผมสวดมนต์ตี 5ทุกวัน
อืม
ตี 5ถึง7 โมงเช้าผมสวดมนต์ทุกวัน
ครับ อ่ะสายหลวงปู่ถ้าเรา ปฏิบัติกับหลวงปู่จริงๆต้องทำยังไงบ้างครับพี่แนะนำมาบ้าง
การปฏิบัติกับหลวงปู่คือเอารอบข้างให้เป็นธรรมะสอนตัวเอง
อ๋อ
อย่ามักใหญ่ไฟสูง
อืม
อยู่แบบง่ายๆบุญเมื่อถึงเวลาได้เองครับไม่ต้องไป อะไรมาก
อืม
ท่านมาขอเนี่ยถึงเวลาท่านให้ท่านช่วยโดยที่เราไม่รู้ว่าท่านช่วย
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เราขอเราลืมไปแล้ว นั่นแหละ ช่วงระยะระยะหนึ่งท่านจะช่วยเรา เมื่อถึงเวลา บางคนมาไม่มีข้าวกินพระอาจารย์ให้ข้าวกลับไปให้ตังทุนหน่อยนึงแล้วก็มีกินมาพอมีกินเขามาออกโรงทานช่วยหลวงปู่อย่างเนี้ยวันที่6วันอาทิตย์พรุ่งนี้นะ
ครับ
พรุ่งนี้วันที่5โรงทานจะมาเยอะมาก ไปดูท้ายรถ ของเจ้าหน้าที่เลย แตงโม ลำไยฝรั่งสับปะรด เตรียมออกโรงทานกันแล้วครับวัดเราเหลือกินเหลือใช้
อืม
มาที่นี่ไม่มีอดครับ ทุกอย่างเลยเห็นกับตาเลย
ภาษาภาษาเขมรอะไรนะ บายตึกเจีย
บายตะเกียข้าวน้ำดีอุดมสมบูรณ์
ข้าวน้ำดีไม่มีอด
ครับผม เหลือกินเหลือใจบ้านไหนมีข้าวมีน้ำดีบ้านนั้นก็ไม่มีอดครับ
อืม อ๋ออ่ะก็ต้องขอบคุณคุณพี่ชื่ออะไรนะพี่ครับ
สาลี่ครับ
พี่สาลี่
ครับผม
อ๋อหมดหรือยังครับพี่เขาเอามา
ยังอยู่ท้ายรถอีก
ทำไมชื่อสาลี่มากินแตงโม
ก็ตัวเดียวกัน สลับ8
ไหนพี่ ไหน
อายุ
อืม
945 845 9 ก็คือหลวงปู่
เก้า เก้า เก้าคือหลวงปู่อ๋อ
ครับ 845 84ก็เหมือนว่า84ก็คืออายุพระอาจารย์แค่ว่าข้างหน้ามาข้างหลัง
เอาพี่เราเขียนเพิ่มได้ไหมหรือว่าพอ
ไม่เป็นไรนี่แหละมันหางเดียวเองสองหางเอง
เอาประมาณนี้ อย่าเอาเยอะอืม
945 845ก็คืออายุพระอาจารย์ก็48คือ5คือใคร5ก็คือครูก็คือหลวงปู่
อืม
ครูบาอาจารย์8คืออะไรพระราหูสิ่งที่มองไม่เห็นที่มาแล้วไม่อดไม่อยาก4 นี่ก็แขกไปใครมาตลอดไม่มีหยุดไม่มีหย่อน
อืม อ๋อก็เลยที่มาของเลข
ครับผม
เลขนี้เลย
ใช่
อืม
ครับผม
845 945อีกด้วย อ่ะ อ่ะ
มันแค่แต้มเดียว
พี่ ก็พี่ขอดูเนี่ยไอโชว์หน่อยนิดนึงจ้ะนี่ฮะคุณผู้ชมนะอ่ะตามนี้เลยนะครับอ่ะคุณพี่ซาลี่นะครับแต่คุณพี่ซาลี่ชอบกินแตงโมนะครับตอนนี้ เพราะซาลี่ขาดตลาด <laughs>
แข็งแรงครับ
กินและแข็งแรงอ่ะสาธุสาธุ
นั่นนะ แตงโม เตรียมออก